ด้วยหมายเลขสองเลยนะคะ หมายเลขสามเชิญหมายเลขสามเลยนะคะ ขอเรียนเชิญหมายเลขสี่นะเจ้า
ครับต่อด้วยหมายเลขห้านะครับนางสาวจารุวรรณสืบประนะครับจาก ชุมชนบ้านหนองบัวครับ ครับต่อด้วยหมายเลขหกนะครับนางสาวอลิสาพิษวงศ์ นะครับจากชุมชนบ้านดอนชัยนะครับ ครับต่อด้วยหมายเลขเจ็ดนะครับนางสาวออมสินคำแสนจากชุมชนบ้านหนองเตาครับ ครับ ต่อด้วยหมายเลขแปดนางสาวนภัสสรศิรินวลจากชุมชนบ้านสบกือครับผม
หมายเลขเก้านางสาว ภัควรรณ
พงสุวรรณนะครับจาก
เด็ดแก้ว
ชุมชนบ้านเดชแก้วครับ ครับต่อด้วยหมายเลขสิบนางสาวจรินยาพรมณีทิพย์นะครับจากชุมชนบ้านดอนทราย และลำดับสุดท้ายหมายเลขสิบเอ็ดนางสาวธนวรรณเครือคำจากชุมชนบ้านแพร่หลวง
วันนี้น้องๆนะเราได้มา เพื่อความร่วมมือใช่ไหมเพื่อความร่วมมือเลยเพราะว่าน้องๆก็ตั้งใจตั้งแต่เช้าเลยนะ แล้วก็มีการเตรียมตัวกันมาอย่างดีและจะเตรียมตัวแค่วันนี้นะเจ้าน้องๆมีการซ้อมนะเจ้ามีการซ้อมซ้อมกันมาเป็นอย่างดี ลูกหลานบ้านใครนะเจ้าก็เพื่อกำลังอกกำลังใจกันเนาะเจ้า
ครับต้องขอเรียนนี้นี่ครับเรามีรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับซื้อพวงมาลัยได้นะครับ
ซื้อพวงมาลัย
ที่ นะครับตามมือของพิธีกรนะครับที่ชี้ไปเลยนะครับด้านซ้ายมือของเวทีนะครับพวงละสอง